คลิปนี้สนับสนุนด้วย gaming gear จาก เอ็ม เอส ไอ ถ้าคุณยังขาดอุปกรณ์ gaming gear ดีๆ เอ็ม เอส ไอ เป็นอีกหนึ่งทางเลือกครับ ไม่ว่าจะเป็นเมาส์ จี เอ็ม ห้าสิบ gaming เมาส์สุดเท่คีย์บอร์ด จี เค ห้าสิบ Low Profile คีย์บอร์ดที่มาพร้อมสวิตช์ Kailh ให้สัมผัสที่รวดเร็วและแม่นยำ หูฟัง จี เอช ห้าสิบ หูฟังคุณภาพดีใส่สบายไม่ล้าหู สินค้าทั้งหมดรับประกัน สอง ปี ถ้าเสียเปลี่ยนชิ้นใหม่ให้ทันที แถมสามารถปรับไฟผ่านโปรแกรม เอ็ม เอส ไอ Dragon Center ได้ด้วยนะ สนใจลองกดลิงก์ในคำอธิบายดูครับ การเอาชีวิตรอดในโลกของวิดีโอเกมเนี่ยมันมีหลายแบบนะครับ การเอาชีวิตรอดในโลกล่มสลาย การเอาชีวิตรอดจากสภาพอากาศ หรือพวกซอมบี้ มันอาจจะมีทั้งการต่อสู้ แอคชั่น เก็บของ บริหารนู่นนี่นั่น แล้วบางทีมันอาจจะมีเนื้อเรื่องสุดตราตรึงให้เราด้วย มันเป็นแนวเกมที่หลาย ๆ คนน่าจะชอบกัน และผมก็เป็นคนที่ชอบเหมือนกันครับ เพราะงั้นวันนี้ผม MheeGamer เลยจะมาขอแนะนำห้าเกมเอาชีวิตรอดที่น่าจับตามอง และกำลังจะออกมาในอนาคตอันไกล ไม่แน่หลาย ๆ เกมอาจจะออกในปีนี้ มาดูกันครับว่ามีเกมอะไรบ้าง และเป็นการเอาชีวิตรอดแบบไหน ไปดูกัน เกมแรกเลยคือ Icarus เกมแนวเอาชีวิตรอด ที่มาในรูปแบบ Co-op พี วี อี โดยตัวเกมธีมของมันจะเป็นแนวอวกาศ ที่ผู้เล่นจะได้รับบทลงไปสำรวจดวงดาว เพื่อรวบรวมทรัพยากรต่างๆ และกลับไปยังสถานีอวกาศของตัวเอง ในเกมยิ่งผู้เล่นอยู่บนดวงดาวนานเท่าไหร่ ก็จะได้ไอเทมที่ดีขึ้นเรื่อยๆ ตามความคืบหน้าของตัวเกม คือเกมนี้มันจะให้อารมณ์ประมาณเก็บเกี่ยวทรัพยากรในดวงดาว และเอาชีวิตรอดจากเหล่าสัตว์ประหลาด ในสภาพอากาศที่ต่างกันออกไป โดยยิ่งเราเล่นไปไกลเท่าไหร่ ตัวเกมก็จะยิ่งปลดล็อกดวงดาว หรือพื้นที่ใหม่ๆให้เราเข้าไปเอาชีวิตรอดมากขึ้นเท่านั้น โดยผู้สร้างเขาบอกเอาไว้ครับ ว่าเกมนี้เนี่ยเขาได้รับแรงบันดาลใจจาก Minecraft และ DayZ เขาอยากให้ผู้เล่นรู้สึกว่ากำลังเล่น Minecraft ผสม DayZ เรียกว่าเอาจุดเด่นของทั้งสองเกมมารวมกัน ฟังดูน่าสนใจดีใช่ไหมครับ แต่เกมนี้เนี่ยผมก็ต้องขอบอกนิดหนึ่งว่ามันมาจากผู้สร้างเกม DayZ เพราะงั้นอาจจะต้องทำใจไว้ก่อน ว่ามันอาจจะออกมาเป็นแบบ DayZ ก็ได้ ที่พัฒนายาวนานเหลือเกิน มีคนแซวเอาไว้เหมือนกันครับว่าไม่แน่ไอที่ DayZ พัฒนายาวๆ เพราะเอาเงินที่ได้จาก DayZ มาทำเกมนี้หรือเปล่า เกมต่อมาคือ Sons of the Forest เกมนี้เป็นเกมแนวสยองขวัญเอาชีวิตรอด อีกเกมที่มีสไตล์ภาพจริงจัง ซึ่งตัวเกมเนี่ยเป็นเรื่องราวที่ต่อมาจากเกม The Forest ในภาคแรกของตัวเกม เรื่องราวคือตัวเอกของเราเครื่องบินตก และลูกชายโดนเหล่าสัตว์ประหลาดจับไป ในภาคสองนี้ผมไม่รู้เหมือนกันครับว่าเกมเขาจะเล่าเรื่องยังไง ว่ากันว่าอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงตัวละครอื่นแทน แต่ในตัวอย่างของตัวเกม ผมบอกเลยครับว่ามันทำออกมาได้น่าเล่น เป็นเกมสยองขวัญเอาชีวิตรอด ที่อัปเกรดจากเรื่องราวเครื่องบินตกภาคแรก แต่ก็ยังไม่ทิ้งความน่ากลัว และวิธีการเอาชีวิตรอดที่หลากหลาย Little Devil Inside เกมนี้เป็นโปรเจกต์เกม Kickstarter ที่น่าสนใจมากๆเกมหนึ่ง คือตัวเกมมันเป็นเกม Action Adventure อาร์ พี จี มุมมองบุคคลที่ สาม ที่มีองค์ประกอบของการเอาชีวิตรอด ผสมผสานกับการต่อสู้และการสำรวจโลกแบบ Open World ตัวเกมมีสไตล์ภาพเป็นการ์ตูนน่ารักน่ารัก บรรยากาศของเกมสวยงาม น่าค้นหา โดยเราจะต้องฝ่าฟันไปทั้งป่าเขา ถ้ำลึก ทะเลทราย เมือง และบรรยากาศลึกลับมากมาย ที่มันดูเหมือนมาจากคนละที่ โดยคอนเซปต์ของตัวเกม ผู้สร้างเขาอธิบายเอาไว้ครับ ว่าเขาอยากสร้างโลกที่ดูเหนือจริง แต่ยังให้ความรู้สึกคุ้นเคย และใกล้ชิดไปด้วยในตัว โดยเขาบอกว่าเกมได้รับแรงบันดาลใจมาจากเกมใหญ่ๆหลายเกม ไม่ว่าจะเป็นเกม เอ็กซ์ คอม Legend of Zelda และ System Shock โดย Little Devil Inside จาก gameplay และคอนเซปต์ที่เขาเอามาโชว์ มันน่าสนใจมากๆครับ เพราะนอกจากระบบ combat ที่มันดูลื่นไหลของตัวเกม มันยังมีระบบบริหารจัดการทรัพยากร และมันมีสไตล์ที่ไม่เหมือนใคร น่าสนใจมากๆ State of Decay ภาค สาม State of Decay เป็นซีรีส์เกมเอาชีวิตรอด โดยในเกมเราจะต้องเอาชีวิตรอด จากโลกที่เต็มไปด้วยฝูงซอมบี้ ตัวเกมเนี่ยมีถึง สอง ภาคแล้วครับ จุดเด่นของ State of Decay ไม่ใช่การเอาชีวิตรอดแบบคนใดคนหนึ่ง แต่คือการบริหารกลุ่มผู้รอดชีวิต คือต้องเอาชีวิตรอดเป็นกลุ่มให้ได้ รวมๆ gameplay มันจะมีองค์ประกอบหลายอย่าง เหมือนเกมเอาชีวิตรอดเกมอื่นแหละครับ คือออกสำรวจ รวบรวมทรัพยากร เก็บนู่นนี่นั่น สร้างฐานสร้างบ้าน ติดต่อกับผู้เอาชีวิตรอดกลุ่มอื่น และหาทางรอดไปจากเมืองให้ได้ ประมาณนี้แหละ สำหรับภาค สาม เนี่ย เมื่อเราๆกลางปีที่แล้ว ก็มีประกาศว่ากำลังพัฒนา ตอนนี้ก็ผ่านมาสักพักหนึ่งแล้วครับสำหรับตัวเกมภาคใหม่ยังไม่มีรายละเอียดอะไรเพิ่มเติม นอกจากตัวอย่างที่ปล่อยออกมาก่อนหน้านี้ แต่ถ้าให้เดาจากตัวอย่าง ตัวเกมคงมีลูกเล่นอะไรเพิ่มลงมา แล้วในภาคนี้อาจจะเปลี่ยน setting ให้มันมาอยู่ในหน้าหนาวที่เต็มไปด้วยหิมะปกคลุม น่าจะเป็นสภาพอากาศใหม่ของตัวเกม แล้วในเกมเราอาจจะได้เจอศัตรูใหม่ๆ จากเหล่าซอมบี้ธรรมดา เพิ่มเป็นซอมบี้สัตว์ป่าด้วยก็ได้ Undying เกมเอาชีวิตรอดที่ฟังเรื่องย่อแล้ว อาจจะทำให้คุณซึมเลยก็ได้ กับการเรียนรู้เพื่อเติบโต และรอคอยวันที่ต้องแยกจากกัน เรื่องราวของสองแม่ลูก ที่ต้องผจญภัยเอาชีวิตรอด ในโลกล่มสลายและเต็มไปด้วยซอมบี้แอลลิงและโคดี โดยแอลลิงผู้ที่เป็นแม่ โดนซอมบี้กัดจากการเอาตัวเข้าปกป้องลูกชาย เธอรู้ดีว่าวันที่ตัวเองจะกลายเป็นซอมบี้จะต้องมาถึงในเวลาไม่นาน แต่ด้วยความเป็นแม่เพื่อที่จะให้ลูกชายสามารถมีชีวิตรอดต่อไป ในโลกอันโหดร้าย ในวันที่ไม่มีเธอ พวกเขาเลยต้องลุยหาทางรอดกันต่อไป เป็นเกมที่เปิดมาก็เศร้าแล้ว โดยเป้าหมายของตัวเกม คือนอกจากเอาชีวิตรอด แอลลิงยังต้องฝึกฝนลูกชายของเธอ ให้มีชีวิตรอดต่อไปได้ ในตอนที่เธอไม่อยู่แล้ว ซึ่งนั่นแหละครับคือเป้าหมายของเกมนี้ เอาชีวิตรอดและฝึกให้ลูกชายเก่งก่อนเธอจะตาย ตัวเกมเป็นภาพ cel shade ที่ดูน่ารัก อบอุ่น แต่เนื้อเรื่องดราม่าไม่น้อยครับ ซึ่งเรื่องราวทั้งหมดของเกม มันไม่ใช่แค่เรื่องราวความรักของแม่ลูก แต่มันยังมีปูมหลังอะไรเกี่ยวกับชีวิตของทั้งคู่ด้วย เป็นอีกเกมที่น่าจับตามองมากๆครับ ก็จบไปแล้วครับกับเกมเอาชีวิตรอดที่กำลังจะออกมาในอนาคตอันไกล คิดว่าส่วนใหญ่น่าจะได้เล่นกันในปีนี้แหละครับ คือเกมเอาชีวิตรอดเนี่ยมันจะมีเนื้อเรื่องหรือไม่มีก็ได้ แต่ถ้ามันมีเนื้อเรื่องต้องบอกเลยว่าเนื้อเรื่องของมันจะค่อนข้างดราม่าตัวเกมมีอะไรให้เราทำมากมายครับ ไม่ว่าจะเป็นฟาร์ม เก็บของ craft ทำนู่นทำนี่ได้หลากหลาย เป็นอีกแนวที่น่าสนใจมากๆ แล้วคุณล่ะครับชอบเกมแนวนี้หรือเปล่ากำลังมองหาเกมแนวนี้เล่นอยู่ไหม ใน list นี้มีเกมอะไรที่อยากลองเล่นบ้าง หรือมีเกมอื่นที่ยังไม่ออก ก็ลองคอมเมนต์คุยกันได้ครับ จริงๆเกมใน list นี้หลายเกมมี demo ให้ลองเล่นกันแล้วนะครับ ถ้าใครสนใจลองไปหาดู สุดท้ายแล้วต้องบอกครับ ว่าไม่ว่าจะวิดีโอเกมหรือชีวิตจริง การเอาชีวิตรอดมันไม่ง่ายทั้งนั้น และมันต่างกันตรงที่ในชีวิตจริง มันอาจจะไม่สนุกเหมือนในเกม ใครที่กำลังต่อสู้กับอะไรอยู่ ก็อย่าเพิ่งไปยอมมันนะครับ สู้ต่อไป แล้วรอดูตัวเองในอนาคต มันต้องมีวันของเราแน่ๆ เอาเป็นว่าเป็นกำลังใจให้นะครับ จบแบบให้กำลังใจแล้วกัน เอาเป็นว่าสำหรับวันนี้ผม MheeGamer ขอตัวไปก่อน ถ้าเกิดชอบอย่าลืมฝากกด subscribe ถ้ากดอยู่แล้วอย่าลืมเช็คว่ากดกระดิ่งหรือยัง ถ้ายังฝากกดด้วยเพื่อแจ้งเตือนวิดีโอใหม่ๆ และถ้าเกิดอยากสนับสนุนช่องนี้ให้อยู่ต่อไปได้นานๆ สนับสนุนเราได้ผ่านระบบ Membership ครับ ที่ปุ่มจอยข้างๆปุ่ม subscribe ได้เลย วันนี้ก็ขอตัวไปก่อน ไปแล้ว สวัสดีครับ